สวัสดีค่ะตุ้มจ้ะ
สวัสดีครับโน้ตครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัด
ระฆังโฆสิตารามนะริมเจ้าพระยาโน้ตวันนี้
ใช่เป็นวันอาทิตย์ตอนเย็น 4-5 โมงเย็นแล้ว หลังจากฝนตกจริงก็ออกมาตั้งแต่ตอนวันแล้วแหละแต่ว่า
โอ้ยอากาศครึ้ม
ก็เลยออกมาไหว้พระเพื่อขอพรให้ฝนหยุดทำให้ประชาชนชาวโลกได้มีความสุข
<laughs> พอ ไม่เกี่ยวเมื่อวางเรามาขอพรว่าเราอยากให้ตบเข่าฉาดเนี่ยปังปัง
ปังปังปัวปัว
เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมกด follow เยาวลักษณ์ด้วยนะครับ
ๆอีกแล้วอีกแล้ว
หลังจากพาไปไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปที่ อะไรนะ เดี๋ยวหลังจากไหว้พระเสร็จเราจะพาไปที่คาเฟ่นะครับ
<laughs>
อยู่ใกล้ๆกันวังหลังนี่เองครับ เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นี่เราเดินมาจากวัดระฆังกันนะคะ มันก็จะเป็นย่านแบบว่าเก่าแก่เนาะวังหลังแล้วก็ของกินก็เยอะขึ้นชื่อมากๆเลย เนี่ยไหว้พระวัดระฆังเสร็จแล้วก็มาเดินแถวๆนี้ถ้าใครหิวก็แวะร้านรวงเยอะแยะมากมาย
สวยงามโลกช่างสดใส
แล้ววันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มเพราะว่าเหมือนฝนมันตกก่อนหน้านี้แล้ว
มันตกไปแล้วตอนนี้ก็คือร้อนมาก ใครโทรมา
เฮ้ยฮัลโหลได้แล้วเหรอคะออเดอร์โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายเลข
ไม่ใช่ หมายเลข พี่เลไปเอา ไปเลยไปเลย <laughs> ประตูหนีบทำไมโดนประตูหนีบ
ลืมมาละจ้า เฮ้ยขอบคุณค่ะทำไมเด็กเสิร์ฟหน้าตาดีจัง คุณผู้ชมทุกคนนี่เราจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นวังหลังนะแล้วฝั่งตรงข้ามตรงนู้นอ่ะมันคือท่ามหาราชถ้าจะไปก็ต้องข้ามเรือนะจ๊ะ
คุยกับใครเพื่อนคุยกับใครคุยกับใคร
ฮะ
คุยกับใคร
คุยคนเดียวไง
อ๋อ
นี่ตะกี้ฉันบรรยายอยู่แล้วพรแบบว่ามากวนใจฉันอะ ในขณะที่
เราไกลๆ
ดิฉันจิบกาแฟนะคะแต่ว่าด้านหลังของดิฉันนะคะนี่มันถ่ายรูปกันจ้า
มากเลย
เนี่ยเราอยู่ที่ N10 เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่ออ่ะ
ว่าจะไปเดินที่ตลาดน้อยตลาดน้อยหรือของน้อย
เฮ้ย พี่เล่ไกลเปล่า
ไม่ไกล นั่งเรือ
เรามาไม่เคย
เอาละเอาละ
จริงๆว่า
เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีตอนขึ้นเรือนะคะ
ตลาดน้อยลงราชบัณฑิต ลงกรมเจ้าท่าจ้ะ
คนละ15 บาทเองเหรอ
ใช่แล้ว
กรมเจ้าท่า
คนละ 15 บาท ลงที่ท่า
กรมเจ้าท่า
กรมเจ้าท่า
ขึ้นจากพรานนก
ก่อนบ้านอยู่แถวบ้านนกคนจีนนะบ้านเป็นบ้านไม้เป็นกระดาน เอาปล่อยส้มส้มไทยลงไปไม่เล่นดีกว่าเนาะ
<laughs> ไม่ควรจะเล่นเพราะไม่ใช่แม่สีตางนะคะ
ตื่นเต้นมากเลย แล้วกรมเจ้าท่า ตอนนี้ถึงกรมเจ้าที่แล้ว
เจ้าท่า
ตอนนี้เราถึงแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังพัฒนาเพื่อตรงนี้ทำตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับ
แลนด์มาร์คเนาะแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค อุ้ยตกใจเลยน้องน้องมายืนอะไรตรงนี้ ตกใจหมดเลย ชนเลยครับชนเลยครับชนเลย งั้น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  งั้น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  ตอนนี้เราก็เป็นผ่านซอยแคบเหมือนเข้าเขตพระราชชุมชนซึ่งมีประชาชนอยู่จำนวนมากในเมืองทิพย์ สองคนนั้นยังเดินช้าเป็นไก่เอื้อยเลยเนี่ยชักช้ามัวแต่ทำคอนเทนต์อยากได้ลงอยากได้รูป
เรามาอยู่กันที่บ้านริมน้ำนะคะ นี่เป็นแบบรีสอร์ทเนาะ นี่เขาให้เขียน
อร่อยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านริมน้ำนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำนะครับ
หลายๆคนอาจจะอยากมานะคะ อยู่ในตลาดน้อย ตลาดน้อยเขาเรียกว่าเป็นตลาดแบบว่าชุมชนเก่าแก่นะ แล้วจะมีแบบว่าความผสมผสานชาวจีนอยู่ด้วย สวยเป็นแลนด์มาร์คที่ต้องมาถ่ายรูปนะ บอกเลยต้องมาตลาดน้อย แต่มันเสียดายอยู่นิดนึงเพราะว่าเรามาค่อนข้างค่ำ
เรามามืดหน่อยเรามาค่ำแล้วหลัง6 โมงกว่าแล้วว่ากว่าจะมาถึง อร่อยไหมพี่เล่อร่อยไหม
อร่อย
ตบปลอมก็ได้เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้ไม่ตบเอากาวเข้าช้ำเลยไม่เข้าฉาดแล้วอะบอกให้ตบเข่าฉาดปุ๊บตบเอาเข่าช้ำเลยโอ้โหเล่นจริงเจ็บจริงเดี๋ยวโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้จะพาไปตักสินนะอ่ะภาษาใต้วละคำอร่อยภาษาใต้แปลว่า
ร้อย
อร่อยมาก
ร้อยแรง
อร่อยสุดๆอร่อยชิบหายเลย
ร้อยอย่างแรง ร้อยมันพี่เลย
ภาษาอีสานอร่อยแปลว่า
แซ่บ
อร่อยมากๆอร่อยสุดๆอร่อยชิบหายเลย
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเด้ อ โอ้ยแซ่บโคตรแซ่บโคตรแซ่บของโคตรแซ่บ ทุกคนวันนี้เราก็อิ่มแล้ว แล้วก็เที่ยวอย่างจุกๆไปเลย
เที่ยวจุกๆมากเลยครับเพราะว่ากินอิ่ม บอกว่าบ๊ายบายวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ไปแล้วคอยพบกันต่อเช้าแล้วหรือว่าคลิปหน้า EP ต่อไปบ๊ายบาย
หยอกหยอกกินแบบหยอกหยอก แวะมาตลาดอินดี้เฉยเลย
<laughs> ไหนบอกว่าจะพอไหนบอกอิ่ม
อิ่มอันนั้นอันนี้ของหวานแยกกระเพาะได้นี่
<laughs> ตะกะไหนวะแยกกระเพาะ
นี่
<laughs> นี่เราไม่ใช่แค่มันกินคนเดียวนะคะ มันชวนดิฉันกินด้วยดิฉันก็ต้องกิน
หยอกหยอกกินหยอกหยอกไม่ได้กินจริง
เออ ถ้ากินจริงจะเป็นไง
เยอะกว่านี้กินหยอกหยอกกินให้เด็กมันดู